ชิ้นส่วนที่เขานำมากลึงปอกผิวบริเวณที่เป็นทองแดงนี้ น่าจะเป็นหัวเจาะของเครื่องจักรนะครับ อาจจะเป็นหัวเจาะของเครื่อง CNC ก็ได้ แค่ดูเครื่องจักรกำลังม้วนเชือกก็ทำให้รู้สึกฟินชิป น่าจะเป็นเชือกถักแบนหรือไม่ก็สลิงผ้าใบนะครับ นี่น่าจะเป็นห้องคอมโต๊ะคอมในฝันของผู้หญิงสายเกมเมอร์หลายๆคนเลยเดาว่าเจ๊คนนี้ต้องมีอาชีพเป็นสตรีมเมอร์แน่ๆ จอยเกมเพียบเลยอะวัตถุรูปทรงกระบอกที่ผลิตออกมานี้ น่าจะทำจากอลูมิเนียมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนของอะไร ลักษณะคล้ายๆชิ้นส่วนลูกสูบแต่ไม่น่าใช่ เหมือนจะเป็นการซ้อมเดินขบวนพาเหรดนะครับ แต่หุ่นยนต์รูปทรงคล้ายหมาที่กำลังเดินตามอยู่นี้ มีหน้าที่อะไรอะเอ้า หมดแรงซะงั้น น่าจะเป็นการนำข้าวสาลีนะฮะ มาใส่ในโม่หิน เพื่อทำเป็นเส้นแป้งข้าวสาลีนะครับ น่าจะเป็นเยี่ยงนั้นนะ ป๊าด นั่นไอศครีมแมนบอมาเป็นถังเบลเลอร์เลยอะยังกับถังสีทาบ้าน แล้วก็มีการใส่เยลลี่ลงไปด้วยเหรอ มันคือมัชเมลโล่ที่เอาไปย่างมานะครับ แต่ก่อนกินก็ต้องเอาส่วนที่ไหม้ออกไปก่อนเด้อ หมวกกันแดดติดพัดลมรุ่นที่2ไม่แน่ใจว่าพัดลมของหมวกรุ่นนี้ มันใช้ถ่านหรือว่าชาร์จไฟได้นะฮะ คงไม่ได้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์หรอก ผมลองเอาภาษาจีนที่ขึ้นเมื่อกี้ไปลองแปล มันแปลออกมางงๆ ผมเลยขอสรุปตามความเข้าใจผมแล้วกันนะ มันคือเครื่องลำเลียงวัตถุแบบลูกกลิ้งอัจฉริยะนั่นเอง ถึงแม้นี่จะไม่ใช่มาม่า แต่ผมขอเรียกว่ามาม่าแล้วกันนะฮะ มันง่ายดีอ่ะ เป็นมาม่าแห้งคลุกชีสแบบจัดเต็มคาราเบล ผมนี่ซูดปากเลยครับ เฮ้ยมันคือหนังของตัวอะไรอะคุณผู้ชม ขนมันคล้ายขนหมีเลยอะไม่น่าใช่หนังหมีมั้ง จะเรียกว่าเป็นจักรยาน3ล้อก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะมันมี2ล้อกับอีก2ขา รุ่นนี้ไม่เน้นความเร็วเน้นความเด่น แม่เจ้า แผ่นยางยาวยาว เป็นโรงงานผลิตแผ่นยางปูพื้นปูหลังคาหรืออย่างไร ไปดูกันว่าเครื่องบินกระดาษขนาดมหึมา จะเหินเวหาไปได้ไกลขนาดไหน ต้องใช้คน3คนช่วยกันร่อนนะฮะ แม้จะไปได้ไม่ไกลแต่ได้ใจ ติดปีกเรียบร้อย เพลงมา ปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วปลาย ใครทันเพลงนี้น่าจะมีอายุ 30 อัพ คีย์บอร์ดเลเซอร์ขนาดเท่ากับอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือ มันดูล้ำจริงอันนี้ไม่เถียง แต่ความแม่นยำในการพิมพ์นี่สิ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเลย ผมเดาว่าหน้ากล่องพิซซ่าเขาน่าจะเขียนประมาณว่า ถ้าส่งไม่ทันภายใน 30 นาที กินฟรี อะไรงี้ปะ ไอกิซิมิดา เขากดอะไรให้จมลงไปนี่ เนื้อไม้ที่ขุดออกมาเป็นเส้นๆ มันดูคล้ายกับกระชายซอยเลยครับ ลองไป search คำว่ากระซายทุยกระชายซอยดูสิ อย่างคือ นำก้อนแป้งใส่เข้าไปในเครื่องอัดออกมาเป็นแท่งยาวราวกับเฟรนช์ฟรายแต่ยาวกว่าเฟรนช์ฟรายแต่คงไม่ใช่เฟรนช์ฟรายเพราะทำมาจากแป้ง ผมชักไม่แน่ใจแล้วสิว่าไอ้แผนกจัดกล่องให้ตรงเนี่ยมันมีจริงหรือเป็นแค่คอนเทนต์ จากการวิเคราะห์ของผมแล้ว โรงงานนี้น่าจะเป็นโรงงานผลิตกล้องวงจรปิดนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ก็มากด Subscribe บอกกันได้นะ งงจุง น่าจะเป็นเครื่องจักรสำหรับทำให้ผักแห้งหรือเปล่า โดยการรีดน้ำออกจากผัก ไม่รู้นะ อันนี้ผมซุยสุดๆ มีการฉาบปูนให้มัน slope ลงมาแบบนี้ ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งก่อสร้างอะไรนะ อาจจะเป็นบ่อน้ำก็เป็นได้ ผงสีเหลืองที่เขาเอาแป้งมาคลุก น่าจะเป็นพวกผงข้าวโพดบดหรือเปล่า มันเหมือนมากเลยนะ มีความเป็นไปเข็มแฮ่เป็นไปได้สูงมาก ไปดูการตัดเจาะท่อสี่เหลี่ยมด้วยเครื่องตัดแบบเลเซอร์กันครับ เรื่องความไว ความเนียบ ความแม่นยำนี่ไม่ต้องพูดถึง อันนี้เป็นการมาร์กผิวใช่ไหมไม่ใช่การแว็กขนเนอะ ขาขาวขาว แต่ขาผมไม่น่าจะมาร์กได้มั้ง เพราะว่าขนหน้าแข้งเยอะมาก เวลาดึงมาร์กออกขนหน้าแข้งคงติดมาด้วย นี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่ทำหน้าที่ตัดต้นไม้ให้เป็นแผ่นๆนะครับ แต่มันสามารถตัดต้นไม้ทั้งต้นให้เป็นรูปทรงได้หลากหลายแบบเลย อย่างในคลิปนี้ตัดต้นไม้ออกมาเป็นเกลียวเลยเชียวทำลวดลายพัดโดยจุ่มฟิล์มลอยน้ำ บางมาก ไม่ได้หมายถึงไม้นะครับ หมายถึงผมบนหัวผมเนี่ยร่วงได้ร่วงดีจริงๆ ทำงานศาลเก่งอย่างนี้ จบนิติศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาหรือเปล่า คิดว่าผมจะเล่นมุกแบบนี้ละสิ ผมไม่เล่นหรอกนะ อะไรคือการเอามีดหั่นเฉาก๊วย มาเฉาะแตงกวาเล่นครับเนี่ย ไปเบิ่งการประกอบไม้งามๆที่บ่ต้องใช้ตะปูจักโตเลย นี่ผมพูดภาษาอะไรครับเนี่ย เหนือก็ไม่ใช่อีสานก็ไม่คือ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่า นี่คือการประกอบตลับลูกปืนทรงกระบอก นี่มันคือส้มสายพันธุ์อะไร ทำไมเนื้อมันถึงได้ดูฉ่ำวาวขนาดนี้ น่าเอาไปคั้นน้ำส้มอย่างยิ่ง แค่ดูเขาเล็มขนขอบพรม ก็ทำให้ผมฟินได้อะ ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตกระเป๋าไม่ตรงกันครับ กระเป๋าเป๋ เหมือนรุ่นนี้จะกันน้ำได้ด้วยหรือเปล่านะ เฮ้กระเป๋าเป้ ภาษาจีนที่ขึ้นเมื่อกี้ มันบอกแค่ว่าเป็นเครื่องติดฉลากแบบแบน แต่ไม่ได้บอกว่าไอ้แผ่นที่ติดฉลากลงไปเนี่ยมันคืออะไร แต่ละแผ่นมีประโยคภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันเลยอะ ผมรู้แล้วครับที่น้องสามารถลืมตาหลับตาได้แบบนี้ มันเป็นเพราะอุณหภูมิของน้ำที่จุ่มลงไปครับ เป็นการผลิตแผ่นยางปูพื้นในรถยนต์นะฮะ และเป็นแผ่นยางปูพื้นแบบเฉพาะรุ่นนะฮะ ปูแล้วดูดีขึ้นทันที นั่นจะเป็นการนำเต้าหู้มาใส่ในผ้าขาวบาง เพื่อกรองเอาน้ำออกนะครับ จะนำโลหะหลอมเหลวมาหล่อในแม่พิมพ์ทรายเพื่อขึ้นรูปทำเป็นอุปกรณ์อะไรกันนะ ลักษณะคล้ายที่คีบแต่เอาไปคีบไม่ได้แน่นอน ก็มันไม่มีข้อต่อข้อหมุน โรงงานผลิตถุงมือยางอเนกประสงค์ เป็นถุงมือที่ไว้ใช้ในงานทำความสะอาดทำสวนก่อสร้าง เกษตรกรรมทำอาหารเป็นต้น นี่ไม่ใช่เครื่องชาร์จถ่านนะครับ แต่เป็นเครื่องวัดแรงดันถ่าน เอาไว้ดูปริมาณไฟที่เหลือในถ่าน เครื่องตัดไม้อัตโนมัติแฮ่อัตโนมัติ ไม้ที่เอามาประกอบกันนี้ ก็คือไม้ที่ถูกตัดด้วยไอ้เครื่องเมื่อกี้นี้หรอ เครื่องกดอัดดัดแผ่นเหล็กขนาดมหึมา ไม่แน่ใจว่าสามารถดัดแผ่นเหล็กได้หนาสูงสุดกี่มิลนะฮะ แค่ดูเขาเล็มขอบหญ้าก็ทำให้รู้สึกฟินเป็นบ้า พอตัดเสร็จก็มาทำการเป่าเศษหญ้าที่ตัดแล้วออกไปนะฮะ เป่าไปกองไว้ที่สนามหญ้าบ้านข้างๆ ถุย เป็นอุปกรณ์แกะสลักแบบโบราณ แต่ถ้าว่ามันดู advance มากๆ ไม่ง่ายเลยนะ ที่จะแกะสลักโดยใช้เครื่องมือแบบนี้ เพียงแค่ปาดวนไปรอบเดียว ผิวโลหะก็เรียบแป้งเงาวิ้งเชียว น่าจะเป็นพวกลูกอมลูกกวาดนะครับ แต่ถ้าลูกไม่กวาดพ่อก็ต้องกวาด ไม่งั้นบ้านจะสะอาดได้อย่างไร เฮ้ยไม่ใช่มุกซ้ำนะ คลิปก่อนผมพูดว่าแม่กวาด อันนี้พ่อกวาด ไปดูการปั้นดินเป็นรูปพีระมิดกัน ถ้างั้นผมขอเพลงจีหอยหน่อยสิครับนั่นมันพีเสดิร์ด เป็นการสตับเกลียวหูจับอะไรสักอย่างแหละ หมุนติ้วๆเลยเชียว ผมไม่รู้หรอกนะว่าเขากำลังวาดรูปหรือเขียนเป็นตัวอักษรคำว่าอะไร แต่มันดูเท่ ดูขลัง ดูมีเอกลักษณ์ดี อันนี้ไม่ใช่การทาน้ำยาเคลือบลายไม้นะครับ แต่เป็นการพ่นสีลงไปบนแผ่นไม้เลยอ่ะ ไม้ก็จะไม่มีลาย งั้นคุยผ่าน Messenger ก็ได้ ถุย ป๊าด ไฟแช็กรูปมังกรมาแบบทั้งตัวเลยครับ มองผ่านๆคล้ายพญานาคเลย เป็นการติดห่วงพลาสติกเข้าไปที่รูหูหิ้วถุงพลาสติกนะครับ เพื่อให้บริเวณรูหูหิ้วไม่ขาดง่าย เร็วจัง มองไม่ทันเลยอะว่ามันคือการผลิตอะไร เดาว่าเป็นพวกหินเจีย แผ่นเจียแล้วกันเอา แป้งที่คุณลุงแกเทลงไปในเตาหมุนนั้น มันทำให้ผมนึกถึงแป้งขนมถังแตกเลยแฮะ รังผึ้งคว่ำเลยอะเพราะเขาปาดหน้ารังผึ้ง ถุยไม่ใช่ปาดหน้าอย่างนั้น ว้าว เป็นที่ม้วนผมรวบผมที่ดูใช้ง่าย แต่พอรวบแล้วดูดีมากมาย มันเหมือนข้าวหลามเลยแฮะ แต่เขาเอามาเสียบไม้ทำให้ดูคล้ายไอติมหลอด เฮ้ย ไอเดียข้าวหลามเสียบไม้ก็ไม่เลวแฮะ กินง่ายอ่ะ ไออีกู เป็นงานศิลปะแนวไหนไม่รู้ แต่ดูเพลินมาก ดูเขาจิ้มจุ่มพู่กันเพลินๆ ว้าว ภาษาจีนเมื่อกี้มันแปลว่า เทียนที่ไม่มีวันดับครับคุณผู้ชม จะจริงไหมไปดูกัน เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ไปดูการประกอบล้อเกวียนกันครับผม แม้จะอยู่ในยุคสมัยนี้แล้ว แต่เกวียนก็ยังคงจำเป็นอยู่นะครับ เฮ้ย มันจะได้จริงเหรอ เอาไอติมมารวมกับมาม่าแห้งเนี่ย ดูยังไงยังไงแม่งก็ไม่น่าจะเข้ากันอย่างแรง ไปดูการปอกเปลือกฟักแบบฟ้าวๆกันครับผม น่าจะใช่ฟักแหละเนอะ ไปดูกันว่าห่วงเหล็กร้อนๆนี้จะสามารถทะลุโฟมได้ถึงชั้นไหน โอ้ ไปถึงชั้นล่างสุดเลยครับ เผลอๆอาจจะทะลุแก้วเลยมั้งเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าเครื่องแกะสลักโลหะเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ครับ ผมว่าน่าจะมีหลัก10 ล้านอัพอะเพราะว่ามันทำอะไรได้หลากหลายมาก เป็นการใช้เครื่อง CNC นะครับ ในการใส่ขอบปาดขอบแผ่นพลาสติกขนาดหนาและใหญ่ จนเรียบแปร่แม้ดูแล้วฟิน เหมือนจะเป็นการนำแผ่นทองแดง ตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆ มาประกอบเป็นรูปนกนะครับ หรือเปล่า แล้วก็มีการนำตะกั่วมาเชื่อมระหว่างรอยต่อแผ่นทองแดงด้วย ตั๊กแตนอะไรอ่ะ ใช่ตั๊กแตนที่ขับรถประมาทแล้วต่อว่าหรือเปล่า ตั๊กแตนชนแล้วด่า ถุยนั่นตั๊กแตนชลดา ถุงนิ้วติดใบมีดสำหรับใช้เด็ดพืชผลพืชผักต่างๆนะครับ ไม่ต้องไปดึงไปกระชากให้มันช้ำ เป็นการนำพลาสติกมาคลุมหน้าดินนะครับ แล้วก็ขุดดินมาถมขอบพลาสติกไว้ ไม่ให้มันปลิว จะเป็นเช่นไรเมื่อนำไข่แดงมาย่างบนไม้ขีดไฟ ไปดู โอ้โห แม้ไข่จะไม่สุกแต่มันดูสนุกจุง อันนี้ดีอ่ะ เป็นทั้งฝักบัวอาบน้ำและเป็นทั้งของเล่นในตัว พอถอดฝักบัวออกแล้วเอาเป็ดมาใส่ ก็จะได้เรือเป็ดพ่นน้ำ เป็นการใช้โดรนพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ ซึ่งในบ้านเราก็เริ่มมีใช้กันอย่างแพร่หลายนะฮะ เผลอๆคลิปเนี้ยอาจจะถ่ายที่ไทยก็เป็นได้ คอนโดแมวแบบนี้น่าจะแพงมากนะครับ เผลอๆอาจจะเป็นหมื่นอ่ะ ไม่ใช่แค่หลักพัน เพราะมันทำมาจากไม้อย่างดีเลยครับ และดูแข็งแรงมากๆ ไปดูการทำแปรงทาสีแบบไม่ต้องจุ่มสีกันครับ เพราะว่าเอาขวดสีมาใส่ไว้ที่แปรงเลย ทำคล้ายๆหมึกในไส้ปากกาน่ะ โคตร create มองแวบแรกนึกว่าโรงสีข้าวแต่ไม่ใช่นะครับ เพราะมันมีสีอื่นด้วย อ๋อ เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยนี่เอง ใช่ไหม หรือว่าเป็นคนละคลิปกัน ทีวีได้ใหญ่ขอเสนอ ตลับเมตรแบบดิจิตอล มีหน้าจอบอกเสร็จสรรพว่าวัดได้เท่าไหร่ ไม่ต้องอ่านค่าที่วัดได้เอง ที่กล่องมันเขียนว่า ice tray นะฮะ คือถาดทำน้ำแข็งเหรอ จะบอกว่าน้ำแข็งที่ทำด้วยถาดนี้ มันละลายช้ากว่าน้ำแข็งทั่วไปเหรอ ไม่น่าใช่นะ มันคือเรือรดน้ำแปลงผักนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นของไทยนะแบบนี้ เพราะผมไม่เคยเห็นประเทศไหนทำแบบนี้เลย อาจจะมีแหละแต่ผมไม่เคยเห็นไง เป็นผมหน้าม้าแบบกิ๊บที่ติดแล้วดูเนียนกริบเลยครับ ถ้าไม่เห็นตอนติดดูยังไงก็คิดว่าเป็นผมจริงอ่ะ ประตูหมุนได้ เห็นแล้วนึกถึงผนังในบ้านนินจาเลยครับ ที่สามารถหมุนเพื่อเข้าไปซ่อนในผนังได้อ่ะ อันนี้เป็นการทำเส้นบะหมี่นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นบะหมี่ก็จะเข้าทำงานยากหน่อยนะ หรือไม่ก็เข้าเรียนยากนิดนึง ในบางที่บางแห่งนะ ไปดูการติดตั้งท่อน้ำฝนกันครับ ไม่ใช่แค่รางนะ แต่มาเป็นท่อเลย ข้อดีก็คือน้ำฝนมันจะไม่กระเด็นหรือว่าทะลักออกมา มีการปาใส่กระจกให้ดูก่อนบินด้วย ให้รู้ว่าเครื่องบินบังคับของเขานั้น บินชนแล้วไม่เจ็บไม่พัง แถมบังคับง่ายๆ ขายเก่ง ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะ ผมกำลังดูอยู่ว่าเครื่องจักรมันกำลังทำอะไร อ๋อกำลังผูกเชือกเป็นห่วงนี่เอง ผมชักไม่แน่ใจแล้วสิว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันเอาไว้ใช้หุ้มฟิล์มรัดฟิล์มสิ่งของจริงๆหรือเปล่า ใครรู้มาบอกกันบ้างเนอะไปดูขั้นตอนการใส่หูรองเท้ากันครับ ไอ้รองเท้าแบบนี้นะ ถ้าหูหลุดทีนี่งานหยาบเลยเชียว กว่าจะดันกลับเข้าไปในรูได้นิ้วแดงอ่ะ คือจะบอกว่าน็อตมันขันยากใช่ไหม เลยต้องเอาเหล็กมาต่อไอ้ตัวที่ขันนะให้มันยาวขึ้น จะได้มีแรงขันมากขึ้น มันคือเกียร์อะไรไม่รู้ แต่ถ้าเป็นเกียร์หนึ่งก็เกิงเหนีย เกียร์สองก็กองเสีย เกียร์สามก็กามเสีย เกียร์เป็นฮู้กูก็เป็นแฮ่ไม่เอาไม่พูด โคมไฟสนามแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ขนาดนี้ คงจะรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ดีนักเชียว สว่างจ้าราวกับต่อสายไฟ เครื่องยิงตะปูแรงดันสูง ยิงแรงขนาดไหนถามใจเธอดู ยิงทะลุแผ่นเหล็กหนาได้อย่างง่ายดาย ราวกับยิงกระดาษก็มิปาน จะบอกว่ารองเท้าคอมแบทรุ่นนี้สามารถกันน้ำกันเปื้อนได้สินะ ดีอะแต่คงใส่ไปเรียนรด.ไม่ได้อะโดนครูฝึกเล่นแน่ๆ แค่ดูเครื่องจักรเฉือนปาดเนื้อโลหะไปไปมามา ก็ทำให้รู้สึกดีได้หลา แล้วต้องปาดไปถึงเมื่อไหร่ โคมไฟเพดานแบบมีพัดลมในตัว สามารถควบคุมแสงไฟและความแรงพัดลมได้ผ่านรีโมท แต่ถ้าเพดานสูงเกินไป พัดลมก็คงจะไร้ประโยชน์ มันคือใบเลื่อยขนาดเล็กนะครับสำหรับใช้กับเครื่องเจีย ใช้ในการตัดพวกเซรามิกหยกหินอ่อนกระเบื้องนะฮะ หรือแม้แต่เพชรก็ตัดได้ ไปดูการทำหยีเสือกแห่สีเหยือกกัน โดยการนำเหยือกมาจุ่มลงไปในสีนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อน มันเป็นเครื่องตัดเซาะร่องไม้นะฮะ หรือว่าเครื่อง trimmer นั่นเอง ราคาเครื่องก็ขึ้นอยู่กับขนาดและกำลังวัตต์ 200-300 ก็มีนะ เห็นในแอปส้ม ผมจะลองพากย์คลิปนี้โดยการแรปดูนะครับ แค่ดูเขาฉาบผนังทำไมมันเผินจัง แต่ถ้าอยากดูชินจังก็ต้องไปดูในยูถังแฮะ YouTube น่าจะเป็นดอกสว่านนะครับ ไม่ใช่ดอกสะเข้ม สะเปรี้ยว สะจืด โอ้แปลกมากๆเลย เขาเอากล่องโลหะที่ไม่ใช้แล้วมาเจาะรูที่ฝาทำเป็นกล่องใส่ขวดยากันยุงนะฮะ ไอเดียดี แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าตรงฝาขวดนี้มีไว้ทำไม น่าจะเป็นการนำหมวกแก๊ปนะฮะ มาอัดด้วยไอน้ำไอความร้อนนะครับ เพื่อทำให้ผ้าหมวกอ่ะมันแข็งตัวอยู่ทรง อุตรา มีการปั๊มให้น้ำหมึกไหลออกมาก่อนด้วย แล้วจึงค่อยวาด ปากกาแบบนี้เรียกว่าปากกาอะไรวะ เป็นการใช้ไฟนะฮะช็อตลูกน้ำเต้า จนเกิดเป็นรอยไหม้เป็นลวดลายคล้ายกับสายฟ้าฟาด บอกได้คำเดียวเลยว่า ลายสวยมาก ดูแค่ลีลาในการเขี่ยลูกแบตขึ้นมาบนไม้เนี่ย ก็รู้เลยว่าคนคนนี้ต้องเล่นแบตเก่งมากๆ อาจจะระดับนักกีฬาเลยแหละ ไปดูมือโปรเขาเล่นโยโย ประทับตราลงไปบนสมุด โอ้เป็นโลโก้ของมหาวิทยาลัยนันตงใช่ไหม ผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ ไปชมสุดยอดภาพวาดทิวทัศน์ธรรมชาติแนว realistic ที่ใครได้เห็นเป็นต้องทึ่งอึ้งตาแตกเหมือนกว่ารูปถ่ายอีก ผมสารภาพตามตรงนะครับว่า ผมแทบไม่ได้ดูพ่อหนุ่มคนนี้ซ้อนแก้วเลยอะดูแต่น้องกางเกงแดง น่ารักอะมีเล่นกล้องด้วยนะ จะเร็วไปไหนมองไม่ทันเลยอะ เดาว่าน่าจะเป็นโรงงานผลิตแอร์การ์ดหรือเปล่า ไอที่เป็นตัวใส่ซิมปล่อย Wi-Fi อะ ดีจัดๆแค่เทลูกปัดลงไป มันก็จะเรียงให้อัตโนมัติพร้อมร้อย มีแผงรังผึ้งแบบนี้ ชิ้นส่วนที่กำลังเชื่อมอยู่นั้น น่าจะเป็นแผงรังผึ้งคอยร้อนทองแดงนะครับ เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของแอร์นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนดูสิ่วขนาดใหญ่ที่กำลังแซะไม้น่ะ น่าจะเป็นโรงงานผลิตเสื้อไหมพรมนะครับ เพราะถ้าเป็นเสื้อไหมไทยก็จะเป็นแบบนี้ ของแท้เลยขอบอก หรือจะเถียง ฟินจริงโว้ย ไปดูการผลิตของเล่นเรือจากขวดพลาสติกไม้ไอติมและหนังยางกันครับ เป็นเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังหนังยางนะฮะ แลนดีดี แป้งคล้ายๆแป้งที่ใช้ทำแผ่นแป้งโรตีสายไหมเลยครับ แต่พอทำเสร็จแล้วนั้นแผ่นแป้งดันกรอบราวกับแป้งขนมเคปญี่ปุ่นเนี่ยว่าแล้วก็อยากกินเลยแฮะ ใครก็ได้บอกผมทีว่านี่มันคือ CG แมนบอควันที่ออกมานั้นมันดูคล้ายขนมสายไหมเลย ไปดูการตัดแผ่นกระเบื้องหนาๆเป็นรูปน้องหมาให้มือด้วยเครื่องตัดพลังน้ำแรงดันสูงกันครับ ขอบตัดนี่เนียนกริบ เขาปอกเปลือกเมลอนยังกระปอกเปลือกมะม่วงพันนะ นี่มันเค้กใครหรอ อ๋อ เค้กไมค์ครับ ของไมค์เองครับ แค่ดูเครื่อง CNC กำลังตัดเจาะเซาะโลหะจนเป็นร่อง เอ้า จะพูดอะไรต่ออ่ะ ลืม โอ้ย ทนรู้ไม่ไล่เลย ก็รู้สิ เหล็กเล็กๆโลนทุบใหญ่เลย นั่นมันเด็ก ไปดูการนำแรปพลาสติกมาห่อหุ้มใบเคียวกันครับ ถ้าไม่ห่อมั่น10 บาทเอาได้เด้อ ไปดูการติดฟิล์มเคาน์เตอร์ห้องครัว เพื่อการเปื้อนกันคราบสกปรกฝังตัวลงไปที่หินอ่อนนะครับ เป็นการนำแผ่นยางมาเผาไฟให้ผิวละลายนะฮะ แล้วก็ติดลงไปบนพื้นนั่นเอง ให้ตายเถอะ ถ้าไม่เห็นตอนทำนะฮะ ผมนึกว่าเขาถักเปีย ไปดูการอบขนมด้วยเตาอบแบบโบราณกันครับ ต้องเอาแป้งมาแปะไว้ตามผนังเตาอบนะฮะ เจ๋งเนอะ มันไม่ร่วงลงไปเลยอะ ไปดูเครื่องตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์ เป็นแผ่นใหญ่ยาวกันครับผม เหมือนคุณป้าแกกำลังนับแผ่นอะไรสักอย่างอยู่นะครับ มันดูบางมากๆเลยอะ มันคือผ้าหรือมันคืออะไรวะ ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตลวดทองแดงกันครับ ไม่แน่ใจว่ามีโลหะอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะ ว้าวซา Amazing Sky ใช้แอปหรือโปรแกรมอะไรทำเนี่ย ใครก็ได้บอกผมทีสิครับว่า ไอ้รูปบนปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ย มันคือรูปลูกเป็ดหรือรูปลูกไก่ ผมชักไม่แน่ใจ ใช้มือเดียวในการไถผ้าเพื่อตัดเลยเหรอ สุดยอดไปเลยอ่ะ การจะทำแบบนี้ได้นั้นมือต้องนิ่งมากเลยนะ แม่เจ้า เป็นงานประติมากรรมที่น่าสยองพองขน ปะลำปะเหลือ กระพริบตาได้ด้วย เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับว่ามันคือแท่งอะไร อ๋อ ไม่รู้อ่ะ เอาโห จับได้คาหนังคาที่นอนเลยเนี่ย <laughs> ซนจริงๆเลยเว้ย Amazing Spirograph โอมลูกโป่งฟองสบู่จงพรั่งพรูออกมา นานับไม่ถ้วน ผมพูดอะไรครับเนี่ย คุณผู้ชมเคยดูหนังเรื่อง Resident Evil ภาค1ไหมครับ มันจะมีฉากหนึ่งอ่ะ ถ้าใครเคยดูจะเข้าใจทันทีว่าผมจะสื่ออะไร เครื่องบดต้นไม้เป็นผุยผงเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์หรือเปล่านะ เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน